เรียนผู้ฟังทุกท่านท่านมักพบว่าการใส่แว่นอ่านหนังสือทำให้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น แต่ดวงตากลับปวดและบวมขึ้นหลังจากใช้งานไประยะหนึ่ง แว่นอ่านหนังสือแบบมองภาพเดียวแบบดั้งเดิมนั้นใช้ค่าสายตาเพียงค่าเดียวทำให้ต้องถอดออกบ่อยๆ ทั้งมองใกล้และไกล ซึ่งช่างยุ่งยากเสียจริง วันนี้เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์สุดล้ำ Smart Zoom แว่นอ่านหนังสือคริสตัลน้ำหนักเบาใส่สบายลดอาการเมื่อยล้า ตอบโจทย์ทุกปัญหาของแว่นอ่านหนังสือแบบเดิมๆได้อย่างสมบูรณ์แบบ ท่านเคยเจอปัญหานี้หรือไม่ การอ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์และดูทีวีล้วนต้องอาศัยการปรับค่าสายตาอย่างต่อเนื่องแว่นอ่านหนังสือ Smart Zoom ของเราใช้เทคโนโลยี optical ที่ทันสมัย พร้อมเลนส์ที่คำนวณอย่างแม่นยำปรับเปลี่ยนค่าสายตาจากบนลงล่างได้อย่างราบรื่นหมายความว่าท่านเพียงแค่ใช้แว่นเดียวก็มองเห็นวัตถุได้อย่างชัดเจนในระยะไกล ไม่ว่าจะมองขึ้นมองวัตถุไกลมองลงมองวัตถุใกล้ สายตาของท่านก็จะเปลี่ยนตามไปอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องปรับค่าสายตาบ่อยๆ ช่วยลดอาการเมื่อยล้าและปวดตาได้อย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นเรายังให้ความสำคัญกับประสบการณ์การสวมใส่ของท่านเป็นอันดับแรกแว่นตารุ่นนี้ผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาพิเศษแทบไม่มีน้ำหนัก ช่วยให้คุณสวมใส่ได้ตลอดวันโดยไม่รู้สึกหนักหรือกดทับจมูกหรือหูเลนส์ผลิตจากวัสดุคริสตัลออปติคันคุณภาพพรีเมียม ให้การส่งผ่านแสงที่ดีเยี่ยมให้ภาพคมชัดปราศจากการบิดเบือน พร้อมกรองแสงสะท้อนที่เป็นอันตรายได้อย่างมีประสิทธิภาพมอบความเพลิดเพลินในการมองเห็นที่คมชัดดุจคริสตัล ไม่ว่าจะอ่านหนังสือที่บ้านทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือทำงานที่ละเอียดอ่อนเลนส์เหล่านี้คือตัวช่วยสำคัญในการมองเห็นของคุณมอบความชัดเจน ความสบายตาและความสะดวกสบายกลับคืนสู่ชีวิตของคุณการรักตัวเองเริ่มต้นจากการใส่ใจดูแลดวงตาของคุณอย่าลังเลมาร่วมสัมผัสประสบการณ์เหล่านี้ได้แล้ววันนี้